สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายนะคะ มาหอดหลังเวทีสาวน้อยเพลินแพงวันนี้พี่พรมาหอดหลังเวทีแต่ว่าบ่ทันลงจากรถนะคะ หลังเวทีเรายังมืดอยู่เนาะ หลังจากที่รถเขาติดลมพี่น้องจนหอดบ่าย 2นะคะบ่าย 2:30กับบ่าย 3 โมงนะคะรถคันสุดท้ายเนี่ยก็คือรถเวที อยู่บ้านหมอเมื่อคืนนี้พี่น้องอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่พรจะพาไปดูด้านหน้าเวทีแล้วก็ไปดูด้านหลังเวทีว่าทีมงานของเราแต่งตัวไปถึงไหนแล้วนะคะ เวทีเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้เหลือแต่ประดับพี่น้องคงจะได้แสดงประมาณ4 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่พรสิพาพี่น้องไปเบิงด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีค่ะ ตอนนี้มืดมากเลยด้านหลังเวทีนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ รถเวทีเฮาคันสุดท้ายเลยพี่น้องมื้อเช้านี่ติดลมนะคะ จนฮอดบ่าย 2:30กับบ่าย 3พี่พรบ่ได้มาเลย สุดท้ายก็คือมาด้วยกันมาพร้อมกันทุกทุกคันนะคะ มาพร้อมรถคันสุดท้ายนะคะ ก็เลยมาหอดเดิกกมูพี่น้องเฮาเดี๋ยวจะไปดูว่าถึงไหนแล้วนะคะ การแต่งตัวของเรานะคะ ค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้หลังเวทีของเรานะคะน้องๆก็กำลังแต่งหน้า ถ่า เวทีเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากที่เฮาเดินทางมาจากบ้านหมอเมื่อคืนนี้อำเภอซำสูงนะคะ โหเกือบบ่าย 3พี่น้องออกจากบ้านหมอมานั่นก็คือรถเวทีเฮาคันสุดท้ายนะคะ นี่คันนี้พี่น้องคันที่จอดอยู่กลางๆเนี่ยนะคะ ติดลมสุดท้ายหมู่เลยนะคะ ออกจากเวทีออกจากที่แสดงสุดท้ายเพื่อนเลยนะคะ ท่านนี่ลมคักกว่าหมู่พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะสำหรับด้านหน้าเวทีของเรานะคะ ตอนนี้พี่น้องทางบ้านห้องคา นะคะ มาหลายแล้วนะคะ มาหลายแล้ว มาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเวทีเฮาเหลือแต่ประดับเหลือนิดๆน้อยๆพี่น้องตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ มันเฮ็ดจังใดได้พี่น้องเพราะว่ามัน สุดวิสัยอีหลีมื้อวานงานเมื่อคืนนี้เฮาย้ายสามหม่องนี่พี่น้องหม่องที่สามจังได้เล่นนะคะ ขี้ตมเต็มเลยเนาะ น้องๆกำลังแต่งตัวค่ะ สวัสดีค่ะลูก <coughs> แต่งหน้าแล้วใช่ไหมโอ้ จ้าน้องปลายนะคะ ทีมงานน้องๆเขากำลังแต่งหน้านะคะพี่น้องแต่งตัวถ่าครับ พอดีกับเวทีเฮาแล้วพอดีพี่น้องก็เลยต้องแบบเลทนิดนึง อาจสิบ่ดึกปานใดเนาะพี่น้องเฮาเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยพี่พรก็สิลงมาแต่งหน้าคือกันค่ะ อันนี้เพิ่งมาฮอด <laughs> ป้าฮอดจักโมง
มาฮอดนี่โว้ย6 โมงยีดนี่แล้ว
6 โมงแลงเนี่ย
ออกจากคุณบ่าย 3
เออ ออกไล่ๆอันนี้ก็ออกจากบ้าน เอารถออกได้เนาะบ่าย 2กว่าเนาะเกือบบ่าย 3ก็พากันออกมาพร้อมกันสวัสดีค่ะ อันนี้เริ่มแต่งหน้าแล้วพี่น้องนี่นะคะ เริ่มจะแต่งตัวแล้วน้องๆเฮาทางด้านฝ่าย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทางด้านฝ่ายขนนะคะสวัสดีค่ะลูกนี่น้องชมพู่ก็จะแต่งตัวแล้วนะคะ พากันกินข้าวกินน้ำไปไหนล่ะ
กินแล้วจ้าแม่
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู น้องๆนะคะ อันนี้ เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องนะคะไฟเครื่องประดับของเราเนาะ ฝนเราก็ถูกฝนซุมื้อพี่น้องตั้งแต่ออกงานมา ถูกฝน ถูกฝนรินใส่ทุกมื้อเลยก็เลยเป็นแบบว่า มันอยากยอบๆจักหน่อยเพราะว่า ถ้ามื้อใด อากาศปกติมันก็สิสวยอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้มันถูกฝน ฝนก็เลยเป็นยอบๆเป็น คือจั่งถูกหมอกล่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เต็นท์ <laughs> โอ้อันนี้เต็นท์พี่พร <laughs> ว่าตอนนี้มีไฟอยู่พี่น้องเพราะว่าเจ้าของว่าท่านได้มานะคะ นี่ค่ะโอ้ยยังไม่ต่อไฟเลยค่ะเพื่อเปิดพัดลมให้เนี่ย
หอยแครงซื้อมาให้อยู่กับป้าหน่อยเด้อ
อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่พรจังสิมาต่อไฟนะคะ เดี๋ยวเดินดูเต็นท์ต่างๆก่อนว่าน้องๆเฮาแต่งตัวฮอดไสแล้วนะคะ ว้าวมื้อนี้บ้านห้องข่าพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ตำบล น้ำคำใหญ่นะคะ พี่พรก็มาฮอดงาน อยากมืดๆจักหน่อยเนาะพี่น้องหลังเวทีเด้ออยากมืดๆจักหน่อยนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราบ่ทันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยพอปานใดเนาะ นี่เครื่องประดับของเราบางส่วนก็ยังอยู่ในรถเลยนะคะยังเอารถมาบ่ทันเสร็จทุกอย่างเนาะ สองเต็นท์ต่อกันเลยนะคะเครื่องประดับของเรา นะคะ ทางนี้ฮอดไสแล้วจ้า
ได้ไหมสวัสดีครับ
<laughs> จ้าโอ้พากันแต่งตัวเนี่ยเหรอตัวนี้
เดี๋ยวแล้วแม่
เอา จ้าลูก ไปไปไปเรียบร้อยเฮาจักหน่อยก็ได้แสดง แต่งตัวให้เรียบร้อย
คุณชายก่อนแต่งหน้าแล้วไปจ้า
ฮะ
คุณชายน่ะแต่งหน้าไปจ้า
ผู้ไทยบ่ผู้ไทยท่านก็ลงจากรถ <laughs> เอาเสียงอยู่ไสไสทางเขา
เปิดรถมองได้ก็เปิดได้หมกเกือบแดงๆนั่นล่ะ
เนี่ย
จ้า
สมาปิดดีคักแท้
เมื่อวานนี่ฝนตกมันย่อย
โอ้ปิด โอ้นี่เด้ อ๋ออ่างเปา
สวัสดีค่ะ
โอ้ได้ยินแต่เสียง
อัน บ่แม่นดิเมื่อวานนี่ฝนตกมันกระเด็นใส่ข้างในมันเปียกเบิดวันนี้ก็เลย้อ้อมมิดชิดนิดนึง
โอ ก็เลยมีจิตนิดนึงเนาะ
บ่ได้รีเด้แต่ว่ามันเปียก
โอเคโอเคโอเค
ของมันเปียก
อุ่นดีแต่เขามาอยู่ในนี่แม่อุ่นอุ่น
กินข้าวไป
ย่างเลย ลงจากรถก็เลยว่าแม่ก็เจ้าอัน เจ้าภาพอันเจ้าภาพคณะกรรมการที่โซกันว่า
ติดลม
เฮาคือมาฮอดเด้อแค่ยังสิแหม่เขาเจ้าบ่เชื่อว่า
ติดลม
รถเฮาติดลม
ติดลมอยู่พุ่นกับมาติดอยู่นี่อีกเด้
นั่นล่ะแม่ก็เลยว่า เมื่อคืนนี่เฮาสะบักสะบอมอีหลีสามหม่องจังได้แสดงพี่น้องสามหม่องอีหลีใหญ่สามหม่อง
เราก็แสดงบ่จบซ้ำเพราะว่ามันนั่นฝนมันบ่เซา
ฮอด ฮอดตี 2:30พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนแห้งคัก
ตี 3อยู่ดอกเนาะ
เออตีเกือบตี 3
ก็บ่ได้ขี่ไล่ดอก
แม่นก็เลย
ก็เต็มที่
สอดแจ้งบ่เศร้าเลยฝน
ฝนมันแรงมาเรื่อยๆแบบ จนแบบว่าเขาก็จนโอ๊ยจนแบบมันบ่ได้เนาะเขาก็สุขภาพเขานำอะเนาะ
จ้า
ทั้งเครื่องใส่ไฟฟ้าเขามาแม่นทุกที
แม่นหน้าเวทีว่ามันสีดำหน้าใดบุล่ะพี่น้อง
ว่าเป็นอันว่าเป็นสาว่าเป็นแอ่ง
น้ำเพียงหัวเข่าเลยพี่น้องตกยามมื้อเช้าเนาะ
แม่น แม่น
ยามมื้อเช้าเบิ่งหน้าเวทีน้ำเป็นโหเป็นบวกเป็นหนองเลยนะคะบ้านเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ้านเมื่อสิแสดงเดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้รู้จักว่าหน้าเวทีเป็นจังไดพี่น้องรู้จัก
เวทีสนามหญ้า
เป็น
แบบนี้เหมือนกันเลยเป็นสนามฟุตบอล
โอ้แสดงว่าโอเคอยู่เนาะ
ดีอยู่ มันดีอยู่ตรงนี้ล่ะ แต่ว่าตรงที่มันบืนคือว่ารถมันหนัก มันเลยเป็นดินมันเลยลง
แม่นแม่นแม่นยังมาย่าง
แต่นี่แน่นอยู่ข้างหลัง
ย่างเขามาหมองอันรถจอดที่นี่เฮ้ยหมองยางเลยพี่ตะห้อยลม
ใช่ มันลมไม่มีแตะลม
ตะห้อยลม อันนี้อ่างเปา
ได้อยู่ดอกข้างหน้าข้างหน้าห้านก็โอเคอยู่ก็ถือว่าจืดปานใด
จ้า
ครับแต่งหน้าก่อนพี่น้องวันนี้
จ้า ขอบคุณค่ะอ่างเปานะคะ พี่พรสิไปย่างออกไปทางข้างๆเวทีพี่น้องเดี๋ยวย่างมาต้นนี่ก่อน แต่งตัวได้ยังจ้าอ๋ออันนี้กำลังอันนี้กำลัง อันนี้น้อง
สวัสดีครับ
นี่กำลังแต่งค่ะพระเอกเข้าอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นไดหลังกินข้าวไป
กินแล้วครับผมฝนตกครับก็เลย
ฝนตกค่ะ
ครับไปนั่งกินข้าวตากฝน
วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวยังสดมากอยู่บ่
มาอยู่ครับผมอยู่ทางหลังครับ
โอเคโอเคนี่ก็จะไปกินหม่องนั่นล่ะ
ครับผม
มาฝากท้องน้ำก๋วยเตี๋ยวยกสดนะคะเดี๋ยวย่างอีกพี่น้องย่างอีกนะคะย่างอีกอันนี้ไหมอันนี้คือปิดดี
เบื้องยอดเพิ่นนั่นล่ะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
อันคุณพ่ออีเวดีบตัวนี้
คือผู้หน่อย
คนสวยฮะ
ลงจากรถมาท่านเดียนี่อยู่
ว่า
มาหอดด้วยกัน
ตื่นขึ้นก็เลยว่าเอาไปอันลงมาอันเก็บภาพมีพี่น้องเบิ่งตอนก่อนเขาแสดง
บุยบุย
วัดของเฮานะคะ
บุยบุย
วัดของเฮาค่ะ
โอ้นั่นแต่งตัวขึ้นว่ามันตุ๊กตาบาร์บี้
ขอบคุณค่ะ
ผู้หน่อยอยู่คนนี้
เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งจ้าทางนี้นะคะทางนี้พี่น้องหลายแท้พี่น้องหลายแท้ทางนี้แม่
ไปนั่งน้ำไปเข็มน้ำสิล่ะ
อันนี้เต้นนี่พี่น้องหลายขนาดเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าวโทษนะคะ โทษนะคะ
แม่งรุ่นบ่สันนี่ยังก็ได้
อันนี้คงจะเป็นเต็นท์ใครเนี่ย
เราเป็นคนละเอียด
อ๋อพระเอกเข็มของเรา <laughs> จะมาเต็นท์ผู้ใดครับโอ้นี่ก็กำลังแต่งหน้า
เมธครับ
เกือบจะเสร็จแล้วนะคะพระเอกเข็มนะคะก็รบกวนพี่น้องมารบกวนเนาะ
ได้เต้นไหมเต้นไหมอยู่บน
ไม่รบกวนค่ะ
เต้นไหมครับ
นี่พี่น้อง ทีมงานห้องอบอุ่นพี่น้องนั่งต่อๆกันเอาล้านน้อยนั่งอยู่ตรงนี้
จ้า นั่งนี่
นะคะ
นั่งอยู่ไส
โอ้ยเท่าไหร่นั่งเลยนั่งอยู่ข้างๆรถนุ่มโจ โอ้ยสุภัตตาคือสำบายแท้สุภัตตา ป้าดบุญน่ะ สำบายแท้นั่งอยู่ในรถตู้เลยพี่น้องนั่งในรถบัสเลยพุ่นเนี่ย โอ้มาสำบายแท้เนาะมองนั่งพุ่น แมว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 
นี่บ่ได้แต่งนี่บ่ได้บอกนั่งเลยเด็ด
เออดีแล้วดีแล้ว ไม่ได้ห่วงย่ามฝนตกได้แต่นี่ สบายแล้ว โอ้สบายสบาย แจ้งสว่างสว่างดี นะคะอันนี้เป็นลาดหน่อยพี่น้อง ลาดน้อยนะคะ กินข้าวแล้วบ่
จังหวัดเสื่อน เสื่อนนี่มาพอดีอันนี้มาสดแม้จังหวัดแหมสายไฟไหม
โอ้ยคือเป็นจัง อันหุ่งหุ่งบ่ช็อต
เออ
ก็เลยมีหลอดเดียวติบัดนี้
ที่จังมัน มัด มันมัดแล้วมันสิเป็น
มันห่อน
ห่อน
มันห่อนมันเลย อันนี้มันเลยใหม่ กับเขามายืนบนรถกับเขาเฮาเนาะเดี๋ยวไปกินพุ่นเนาะ
มา ข้างหลัง
กินแล้วบ่ทันยังก่อน
กินแล้วเลยกินแล้ว
โอเคโอเค ไอ้สิย่างไปข้างๆเวทีจะเข้าย่างเบิ่งพี่น้องเขาเจ้ากันเอ้าลงเม็ดมาแล้วพี่น้องฝนก็ได้โอ้ยจะมันอีหยังดอก นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปข้างๆเวทีนี่นะคะ ข้างๆเวทีของเราเป็นอย่างไร โอ้อันนี้เขาแต่งหน้าแล้วลูกสาวจ้า นี่เริ่มแต่งหน้าจ้าใจละสิไปกินข้าวคือกัน เอาทะลุออกมาจากรถ
กินข้าวแล้วแม่
กำลังหลุดเดี๋ยวแม่สิอันออกย่างไปเบิ่งให้เจ้า
ฝนมาอีกแล้ว
นั่งว่าฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว ยังจืนกันแล้วสิจืนตืมกันไปอีก ค่ะ แล้วสิจืนตืมกันไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งข้างๆเวทีข้างหน้าห้องนะคะว่าสนามเป็นยังไงนะคะพี่น้องทางยโสธรเนาะ โอ้ยพี่น้องก็เลี้ยวเบิ่งนี่พุ่นน่ะสิบ่ให้ลมจังได๋บ่นี้ทางเบิ่ง ทางลมบักคัก สนามหญ้าอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ลมคือกับว่ารถเฮามันหนักเนาะพี่น้องเฮาเนาะ รถเวทีมีแต่คันหนักๆพี่น้อง แค่เหล็กคือว่านั่นล่ะ ด้านหน้าเราเป็นอย่างไรเดี๋ยวพามาดูแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บนึง ถ้าเบิ่งด้านหน้าเวทีแล้วพี่พรก็สิขออนุญาตพี่น้องไปแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวสัก <laughs> กินข้าวแล้วก็สิแต่งตัว พร้อมๆกับทีมงานเฮาพอดีค่ะ นี่พี่น้องด้านหน้าเวทีร้านค้าร้านขายหลายเลยพี่น้องหลายนะคะ ว่าสิเฮาสิไปเล่นไสก็ตาม ร้านค้าหลายแฮง บางเทื่อจนรถหมอลำเข้าก็สิบ่ได้เด้พี่น้องเขาเจ้าขายของนะคะ นี่ค่ะ <coughs> พี่พรนอนก็ตื่น ก็เลยแบบ อยากให้พี่น้องเบิ่งภาพหลายๆอย่างด้านหน้าเวทีเฮาก่อนแสดงนะคะ นี่ค่ะเวทีเฮาก็สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลือประดับนะคะ เหลือประดับแล้วก็ ไฟด้วยแล้วก็ ประดับนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเฮาขึ้นไฟคานแล้วนะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ก็สิ4 ทุ่มพอดีแล้วพี่น้องเนาะสิ4 ทุ่มพอดีได้แสดง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามเด้อมื้อนี้พี่พรเอาภาพ ก่อนแสดงคืนนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่พรขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนบาดนี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องพร ภิรดีนะคะลำเพลิน Official นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวยป่ะพี่น้อง เนี่ย ปิ้ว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  เขาเจ้าลงไฟ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีค่ะ